วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานฌาปนกิจศพของอาจารย์ณัฐวัติ พงษ์เผ่าหรืออาจารย์ป๋อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาจารย์เป็นอย่างยิ่งด้วยนะคะ อาจารย์เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2503 ค่ะ แล้วก็ท่านได้จากพวกเราไปวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 รวมสิริอายุก็ 64 ปีนะคะ เดือนหน้าวันที่ 24 สิงหาเนี่ยก็จะครบรอบวันเกิดของอาจารย์แล้วค่ะ แต่อาจารย์จากไปก่อนที่จะได้ครบรอบวันเกิดค่ะ ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อจันมีนะคะ หลวงพ่อจันมีอนัญโยที่วัดแก้งใหม่อำเภอสังคมค่ะ ท่านได้ทำพิธีฌาปนกิจศพให้กับท่านอาจารย์ป๋องอย่างดีเลยนะคะ ใช้วิธีเผาศพแบบสมัยโบราณแบบบ้านๆนะคะ ก็คือก่อกองฟอนบนพื้นค่ะ แบบเรียบง่ายนะคะ มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์เรานะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นเรื่องปกติ วันนี้อาจารย์ป๋องเดินทางไปก่อน ต่อไปก็จะมีผู้ติดตามไปหลายๆคนนะคะ เด็กที่เกิดใหม่ก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มาแทนที่ของพวกเราค่ะ ที่เห็นน่ะเป็นหนังสือของอาจารย์ป๋องทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านชอบอ่านหนังสือค่ะ เป็นหนังสือธรรมะค่ะ เอามาแจกให้ทุกๆท่านที่มาร่วมในงานนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ไปอ่านก็หยิบจับได้เลยนะคะ เป็นหนังสือที่ดีทุกเล่มเลยนะคะ รำลึกรักอาลัยอาจารย์ป๋อง สู่ธรรมทองอนิจจังแห่งสังขาร สู่ธรรมชาติแห่งชีวิตนิจนิรันดร์ มรณกาลมรณธรรมนำชีวา ขอส่งดวงวิญญาณอาจารย์ป๋องเพียงแค่นี้ สู่วิถีภพใหม่ในเบื้องหน้า เป็นเทพไท้ใสผ่องงามสง่า ด้วยบุญญาญาติมิตรอุทิศให้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ล่วงล้ำขอขมาก้มกราบไหว้ อโหสิอภัยกรรมน้อมด้วยใจ สู่ภพใหม่แดนสวรรค์นิรันดร์เทอญ เกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนทุกขัง แก่เฒ่าสังขารพังผุสิ้น เจ็บป่วยมรณังทุกท่วม ตายแน่ก่อนดับดิ้นเร่งสร้างกุศลกรรมดีไว้เยอะๆค่ะ ท่านอาจารย์ป๋องจากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ ท่านจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราเสมอ ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติด้วยเทอญ สาธุ